เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสอตองอทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค,ค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินิรานวันนี้มาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทีมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนันประพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสอตองทุกท่านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะพอพูดถึงเรื่องของอาชีพก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาทําเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหลายๆส่วนนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการหลายๆโครงการเนี่ยขึ้นอยู่กับงบประมาณของรัฐเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสตงใช่ไหมคะใช่แล้วล่ะคะ่ะแล้วในส่วนของโครงการฝึกอบรมอาชีพนะคะที่เราจะมาร่ว พูดคุยก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสําคัญที่ทางรัฐบาลส่งเสริมให้มีการดําเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ประชาชนได้นําความรู้ไปต่อยอดในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวทําให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นซึ่งก็รวมถึงเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาในส่วนของท้องถิ่นด้วยโดยการนําไปสร้างมูลค่าและก็พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชนนะคะรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสาตง,งอของเราในวันนี้ก็เลยจะนําคุณผู้ฟังทุกท่านไปร่วมพูดคุยกันว่าโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดังกล่าว มีที่มาและมีความสําคัญและมีประโยชน์กับประชาชนอย่างไรซึ่งวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ตอนนี้อยู่ในสายแล้วขอต้อนรับคุณกนกวันทักษะวันณิศนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนานการพิเศษจากสํานักตรวจสอบการดําเนินงานที่2สํานักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนันประพัฒคุณวันวิสาและท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านค่ะค่ะพูดถึงเรื่องของการฝึกอาชีพเนี่ยนะคะก็จะมีศูนย์ฝึกอาชีพค่อนข้างจะหลากหลายนะคะบางหน่วยก็อาจจะขึ้นกับหน่วยงานคนละหน่วยงานด้วยก็เลยอยากรู้จักศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนก่อนว่าคืออะไรและทําไมเราถึงเลือกที่จะตรวจสอบโครงการนี้คะ สำหรับโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะมีการดําเนินง,งานในลักษณะของการจัดฝึกอาชีพให้กับประชาชนตามความต้องการเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ กยาภาพของประชาชนโดยใช้หลักสูตรการศึกษาที่เน้นอาชีพเป็นฐานประกอบด้วย5หลักสูตรกลุ่มอาชีพนะคะได้แก่หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านเกษตรกรรมกลุ่มอาชีพด้านตสาหกรรมหัตถกรรมหลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านพาณิชยกรรมและบริการหลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์และหลักสูตรกลุ่มอาชีพเฉพานนะทางคะ่ะซึ่งการดาเนินงานโครงการนั้น มีลักษณะเป็นการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้ประชาชนในรูปแบบกลุ่มสนใจกลุ่มสนใจเนี่ยจะเป็นการจัดหลักสูตรระยะที่ไม่เกิน30มสิบชั่วโมงมีผู้เรียนตั้งแต่หคนขึ้นไปแล้วก็รูปแบบกลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพก็จะเป็นการจัดหลักสูตรตั้งแต่31ชั่วโมงขึ้นไปมีผู้เรียนตั้งแต่สิบอคนขึ้นไปนะคะรวมทั้งมีการจัดฝึกอาชีพภายใต้กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพและยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ ดีเด่นพรีเมียมเพื่อย,ยกระดับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการฝึกอาชีพตามโครงการโดยมีสถานศึกษาระดับอำเภอหรือเขตเป็นฐานในการจัดกิจกรรมฝึกอาชีพให้กับประชาชนทั่วประเทศและในปีงบประมาณ2563-2565โครงการได้รับจัดสรรงบประมาณรวมกว่า966ล้านบาทเพื่อใช้ในการจัดฝึกอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเลยค่ะ และผู้สนใจที่จะฝึกอาชีพตามจานวนกลุ่มเป้าหมายที่กําหนดเอาไว้รวมกว่า1ล้านคนอันนี้จะเป็นนะลักษณะของการดําเนินโครงการฝึกอาชีพนะคะในส่วนของวัตถุประสงค์ของโครงการต้องการที่จะให้ผู้ได้รับการฝึกอาชีพสามารถนําความรู้มาพัฒนาตนเองและครอบครวัวหรือสามารถนําความรู้ไปประกอบอาชีพต่อยอดอาชีพเพื่อสร้างไรายได้หรือสามารถรวมกลุ่มนําความรู้ไปต่อยอดและพัฒนาอาชีพในระดับชุมชนรวมทั้งเป็นการพัฒนาหลักสูตรอาชีพที่นิยมเรียนและประสบความสําเร็จด้วยค่ะ และสำหรับที่มาของการเลือกตรวจสอบสุดเนื่องจากนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณพศ2.56 6าหกกำหนดทิศทางและเป้าหมายในการตรวจเงินแผ่นดินเกี่ยวกับการตรวจสอบผลการใช้จ่ายเงินในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด19ค่ะที่ส่งผลให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจประชาชนว่างงานเพิ่มมากขึ้นมีประชาชนบางส่วนที่มีความจําเป็นต้องกับภูม,มิลำนวนนะคะแต่ยังขาดทักษะในการประกอบอาชีพขาดรายได้ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ทักษะในการประกอบอาชีพของประชาชนให้มีไรายได้นะคะเพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศมีความเข้มแข็งจึงเลือกตรวจสอบผลสำฤทธิ์และประรฯฯฯฯฯฯสิทธิภาพการดําเนินงานโครงการฝึกอาชีพชุมชนซึ่งเป็นโครงการที่มีการดําเนินงานในลักษณะของการจัดฝึกอาชีพให้ประชาชนโดยมุ่งหวังว่ากิจกรรมการฝึกอาชีพดังกล่าวเนี่ย จะสามารถให้ประชาชนได้รับโอกาสในการพัฒนาอาชีพนะคะนำความรู้ทักษะต่างๆไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างไรายได้แล้วก็เกิดความเข้มแข็งกับระบบเศรษฐกิจต่อไปค่ะค่ะแล้วจากการที่เราไปตรวจสอบกิจกรรมต่างๆที่ถูกบรรจุไว้ในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตรงนี้สตงมีขอบเขตหรือว่ามีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างคะ ในการตรวจสอบผลสำเร็จและประสิทธิภาพการดําเนินงานโครงการสู่สุขอาชีพชุมชนเนี่ยค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ต้องการจะทราบถึงผลการดําเนินงานว่าเป็นไปตามแนวทางการดําเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์มีปัญหาหรืสปรคหรือข้อจํากัดในการดําเนินงานหรือไม่อย่างไรรวมทั้งเราก็จะได้ให้ข้อเสนอในการแก้ไขปรับปรุงการดําเนินงานให้เกิดผลสำเร็จและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยมีขอบเขตในการตรวจสอบในระหว่างปีงบประมาณพศ2563ถึง2565และสําหรับวิธีการตรวจสอบเนี่ย การดําเนินงานโครงการสู่ฝึกอาชีพชุมชนเนี่ยนะคะเราจะมีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานโดยการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องในการดาเนินโครงการมีการสัมภาษณ์ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของในงานที่รับผิดชอบทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมีการสุ่มตรวจสอบทั้งระดับจังหวัดอำเภอและก็ตําบลรวมทั้งมีการสัมภาษณ์วิทยากรผู้ฝึกและผู้ผ่านการฝึกอาชีพมีการจัดเก็บข้อมูลตลอดจนการสังเกตการการส่งเสริมช่องทางการจําหน่ายด้วยค่ะ ค่ะและมีอะไรที่ตรวจพบเจอบ้างคะค่ะสำหรับผลการตรวจสอบหรือประเด็นข้อตรวจพบที่สำคัญเนี่ยนะคะเราพบสามข้อตรวจพบด้วยกันนะคะสำหรับข้อตรวจพบที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของการดำเนินการจัดการศึกษาต่อนนเนื่องของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดค่ะ ทั้งวัตถุประสงค์ในด้านการสร้างรายได้และการนำไปพัฒนาตนเองค่ะโดยพบว่าผู้ผ่านการฝึกอาชีพส่วนใหญ่กว่าร้อยละเกนะคะของจํานวนที่เราสุ่มตรวจสอบยังไม่สามารถนำำําความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้หรือต่อยอดอาชีพเดิมเพื่อเพิ่มรายได้ได้เลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ผ่านหลักสูตรที่ผ่านการฝึก ในจานวนชั่วโมงที่น้อยคือไม่เกินห้าชั่วโมงแล้วพบว่าเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการทําผลิตภัณฑ์สิงประดิษฐ์มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าใยบัวหรือการสารที่ใส่แก้วจากก้านจากอย่างเงี้ยนะคะสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้คือไม่มีช่องทางการตลาดเพื่อจําหน่ายอะคะ่ะแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบที่จะนํามาใช้อย่างต่อเนื่องหรือวัตถุดิบนั้นมีราคาแพงรองลองมาก็จะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการทําอาหารขนมหลักสูตรเกี่ยวกับงานช่างเช่นช่างปูนช่างเชื่อม เนื่องจากผู้ผ่านการฝึกยังไม่มีทักษะหรือความชํานาญเพียงพอที่จะสามารถนําไปประกอบอาชีพช่างได้สําหรับข้อตกวพที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์เรื่องไรายได้พัฒนาตนเองนะคะวัตถุประสงค์อื่นก็ยังมีที่พบคือผู้ผ่านการฝึกอาชีพเนี่ยยังไม่สามารถนําความรู้ไปใช้พัฒนาตนเองและครอบครัวได้เนื่องจากว่าหน่วยงานที่ดําเนินการเนี่ยคะ่ะเขามีการรายงานผลการดําเนินการนรํานความรู้ไปใช้ที่นอกเหนือจากไรายได้เอาไว้นะคะเราพบว่าในจํานวนผู้ผ่านการฝึกที่ไม่ได นำความรู้ไปสร้างรายได้กว่าร้อยละเก้าสิบข้างต้นมีการรายงานว่านำไปสร้างโอกาสในการเรียนรู้นำไปพัฒนาตนเองและครอบครัวหรือนำไปลดใจใจ่ายในครัวเรือนนะคะมีการรายงานผลเอาไว้ แต่เมื่อพิจารณาการเก็บรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานที่มีรายงานผลดังกล่าวเนี่ยพบว่าผู้รับผิดชอบเก็บข้อมูลและรายงานผลยังไม่เข้าใจความหมายของการนําความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัวตามวัตถุประสงค์ค่ะคือจริงๆจะต้องเป็นการนําความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและครอบครัวภายหลังจากการฝึกอาชีพไปแล้วนะคะแต่ผู้รับผิดชอบเนมีการเก็บข้อมูลในวันที่จบการฝึกซึ่งเป็นเพียงการคาดการณ์รวมทั้งจากการสอบถามวิทยากรผู้ฝึกและผู้ผ่านการฝึกเนี่ยเราพบว่า ผู้ผ่านการฝึกอาชีพบางส่วนไม่มีการนําความรู้ไปใช้ประโยชน์ภายหลังการฝึกอาชีพดังนั้นในการรายงานผลว่ามีการนําความรู้มาพัฒนาตนเองและครอบครัวเนี่ยจึงอาจเป็นเพียงการได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เท่านั้นนะคะแต่ยังไม่ได้มีการนําความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัวภายหลังจากการฝึกตามวัตถุประสงค์ค่ะรวมทั้งยังพบว่าผู้ผ่านการฝึกอาชีพส่วนใหญ่ไม่สามารถรวมกลุ่มกันเพื่อนําความรู้ไปพัฒนาอาชีพในระดับชุมชนได้และไม่มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพที่นิยมเรียนและประสบความสำเร็จได้ ตามมัถถุประสงค์ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อตรวจพบข้อแรกนะคะก็จะส่งผลกระทบที่สําคัญเลยลก็คือในเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการสร้างไรายได้หรือต่อย,ยอดอาชีพของประชาชนกลุ่มเป้าหมายจะส่งผลให้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศไม่เกิดความเข้มแข็ง และไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ําทางเศรษฐกิจได้ซึ่งมีสาเหตุที่สําคัญในเรื่องของการกําหนดตัวชี้วัดของโครงการยังไม่ครอบคลุมหรือจะท้อนถึงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้รวมทั้งแนวทางการดําเนินงานโครงการน่มีรายละเอียดตามวัตถุประสงค์ที่ไม่ชัดเจนและไม่ครบถ้วนทําให้ผู้รับผิดชอบยังไม่เข้าใจแนวทางการดําเนินงานแล้วก็ขาดการวิเคราะห์หลักสูตรในเรื่องของความเหมาะสมของเนื้อหาด้วยนะคะรวมทั้งงบประมาณก็อาจจะยังไม่สอดคล้องตามสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันจะส่งผลต่อคุณภาพการจัดหลัก ที่ผู้ผ่านการฝึกไม่สามารถนําไปประกอบอาชีพสไร้างรายได้ได้นะคะรวมทั้งยังไม่มีการสนับสนุนส่งเสรมิมช่องทางตลาดแล้วกระบวนการติดตามการรายงานผลก็ยังไม่ได้เป็นระบบด้วยค่ะข้อเบ็ดบที่สองจะเป็นเรื่องของการดําเนินงานกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพยังไม่สามารถขับเคลื่อนไปสู่การเป็นหลักสูตรอาชีพที่โดดเด่นระดับอําเภอสําหรับการดําเนินงานกิจกรรมนี้จะต้องเป็นการจัดหลักสูตรที่มีความเชื่อมโยงยึดโยงกับพื้นที่ในระดับอําเภอโดยต้องสอดคล้องกับอัตลักษณ์หรือความต้องการ ของประชาชนในระดับอำเภอรวมทั้งต้องมีการรวมกลุ่มระหว่างผู้ฝึกเพื่อผลิตและจำหน่ายสินค้าอย่างต่อเน,นื่องด้วยอันจะเป็นการขับเคลื่อนไปสู่หลักสูตรอาชีพที่โดดเด่นในระดับอำเภอได้แต่จากการตรวจสอบในระดับอำเภอพบว่าส่วนใหญ่แล้วการจัดหลักสูตรเป็นการจัดหลักสูตรอาชีพตามปกติยังไม่สามารถที่จะเป็นหลักสูตรอาชีพที่โดดเด่นในระดับอำเภอได้กว่าร้อยละ96ของหลักสูตรที่เราสุ่มตรวจสอบ ซึ่งกรณีที่ยังไม่สามารถขับเคลื่อนเป็นหลักสูตรที่โดดเด่นในระดับอำเภอได้เนี่ยส่งผลให้นะคะประชาชนกลุ่งเป้าหมายขาดโอกาสที่จะได้รับความรู้แล้วก็ต่อยอดผลิตสินค้าที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพื้นที่หรือตามความต้องการและไม่มีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรอาชีพท,ที่โดดเด่นหรือ best practice ของพื้นที่ระดับอำเภอที่จะแสดงให้เห็นถึงความสําเร็จได้ซึ่งสาเหตุที่สําคัญก็คือการไม่ได้กําหนดแนวทางการจัดกิจกรรมให้ชัดเจนและไม่มีการวิเคราะห์อัตลักษณ์ของพื้นที่เพื่อให สอดคลองเชื่อมโยงกับหลักสี่จักสืตผู้รับผิดชอบไม่มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนและยังคงดําเนินการจัดจักสูตรตามปกติค่ะสําหรับข้อสุดท้ที่3นะคะจะเป็นในเรื่องของ การสนับสนุนและส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเด่นและพีเมียมไม่เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดในการคัดเลือกสินค้าบริการดีเด่นและพีเมียมจะเป็นการคัดเลือกเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ของสินค้าให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับนะคะและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มช่องทางการจําหน่ายสินค้ามีการพิจารณาให้ได้ใช้แบรนด์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่คัดเลือกเนี่ยจะต้องมาจากกิจกรรมหลักสูตรทักษะอาชีพให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ที่ประสบความสำเร็จจากโครงการซึ่งต้องมีการรวมกลุ่มผลิตสินค้าสร้างอาชีพให้ตนเองและชุมชนแต่จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเด่นและพรีเมียมยังไม่เป็นไปตามแนวทางที่กําหนดค่ะโดยพบว่าในบางผลิตภัณฑ์ ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ของประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการฝึกอาชีพภายใต้โครงการฝึกฝึกอาชีพกว่าร้อยละสี่สิบหกและพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มาจากผู้ผ่านการฝึกอาชีพแต่ยังไม่สามารถสร้างไรายได้ให้ผู้ผ่านการฝึกอาชีพและชุมชนนอกจากนี้การสนับสนุนและส่งเสริมช่องทางตลาดให้กับผลิตภัณฑ์กินค้าบริการดีเด่นและพีเมียมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆได้แก่เฟ c e b o o k ล i n e อ a อ n ิน a g ากรมและเว็บไซต์ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการจำหน่ายได้นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์แบรนด์ที่ได้รับเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสําเร็จให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ผู้ผ่านการสึกอาชีพเสียโอกาสในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้เป็นสินค้าดีเด่นและพเมียมนะคะ และเสียโอกาสในการได้รับการประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆที่ส่งผลต่อการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายด้วยโดยมีสาเหตุที่สำคัญก็คือไม่มีการตรวจสอบและไม่มีฐานข้อมูลประกอบการตรวจสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์สินค้าและไม่มีการกำหนดเกณฑ์การคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นกลางรวมถึงการนำเข้าข้อมูลหรือการประชาสัมพันธ์สินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆยังไม่ครบถ้วนไม่เป็นปัจจุบันแล้วก็ไม่มีความน่าสนใจค่ะ แล้วมีการเสนอแนะกับหน่วยรับตรวจยังไงไปคะค่ะเพื่อให้การดําเนินงานโครงการสูดฝึกอาชีพชุมชนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นเนี่ยผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็มีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบดําเน,านินการซึ่งในส่วนของข้อตรวจพบที่หนึ่งเกี่ยวกับการดาเนินการที่ยังไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เนี่ยเรามีขอ้อเสนอแนะให้กับหน่วยงานพิจารณาทบทวนและปรับปรุงแนวทางการดําเนินงานโครงการสุดฝึกอาชีพชุมชน ให้ครอบคลุมวัตถุประสงค์ที่กำหนดทั้งในเรื่องของรายละเอียดวิธีการดำเนินงานกิจกรรมการรายงานผลให้ชัดเจนครบถ้วนรวมทั้งให้มีการกำหนดคำอธิบายหรือคำจำกัดความของตัวชี้วัดต่างๆที่ใช้เป็นเกณฑ์นในการประเมินเช่นการพัฒนาตนเองและครอบครัวให้ชัดเจนมีการกำหนดให้ผู้รับผิดชอบได้เข้าใจเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ไปในแนวทางเดียวกันนะคะให้มีการพิจารณากำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด ตามวัตถุประสงค์ให้ครบถ้วนโดยเฉพาะในเรื่องของจํานวนผู้ผ่านการฝึกอาชีพที่สามารถประกอบอาชีพเพื่อสร้างไรายได้ซึ่งจะเป็นสิ่งที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของการจัดหลักสูตรฝึกอาชีพตามโครงการได้นะคะรวมทั้งให้พิจารณาการกําหนดเป้าหมายเชิงปริมาณได้แก่จํานวนผู้ผ่านการฝึกอาชีพให้เหมาะสมโดยคานึงถึงคุณภาพของการจัดหลักสูตร ที่จะสร้างโอกาสให้ผู้ผ่านการฝึกอาชีพนำความรู้ไปสร้างไรายได้ภายหลังจากการฝึกอาชีพได้และพิจารณาให้มีการพัฒนาหลักสูตรก่อนที่จะมีการจัดฝึกอาชีพโดยวิเคราะห์ความเหมาะสมของเนื้อหาและองค์ความรู้ที่สำคัญให้เหมาะสมกับบริบทพืืนที่สอดคล้องตรงความต้องการของลุมเป้าหมาย โอกาสและความเป็นได้ทางการตลาดของผลิตภัณฑ์รวมทั้งพิจาร,ร,รณางบมาณให้สอดคล้องตามสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันซึ่งจะมีผลต่อการนําไปประกอบอาชีพตามวัตถุประสงค์ได้ค่ะในส่วนของข้อเสนอเนะในเรื่องของการดําเนินง,งานกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพย,ยังไม่สามารถขับเคลื่อนไปสู่การเปหลักสตรอาชีพที่โดดเด่นในระดับอําเภอเนี่ยมีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานพิจาร,รณาวิเคราะห์ ค้นหาอัตลักษณ์ของพื้นที่เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในระดับอำเภอรวมทั้งให้มีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการวาเแินการร่วมกันและในข้อเสนอที่สามการสนับสนุนส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเดตและพรีเมียมยังไม่เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดมีข้อเสนอใ,ให้หน่วยงานพิจารณากำหนดผู้รับผิดชอบในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเดตและพรีเมียม โดยกำหนดให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามแนวทางการคัดเลือกและเกณฑ์การคัดเลือกรวมทั้งให้จัดทําฐานข้อมูลหลักสูตรที่ประสบความสําเร็จให้ครบถ้วนถูกต้องเพื่อนํามาเป็นข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่จะมาคัดเลือกและให้กําหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเด่นพรีเมียมที่เป็นหลักเกณฑ์กลางในการสร้างมาตรฐานของการคัดเลือกให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในมาตรฐานระดับเดียวกัน รวมทั้งกำหนดให้มีผู้รับผิดชอบในทุกระดับเพื่อดูแลให้มีการนำเข้าข้อมูลและประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่าง,างๆในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบันและมีความน่าสนใจค่ะและนอกจากนี้ยังได้ให้ข้อเสนอแนะในภาพรวมของการดำเนินงานโครงการโดยให้หน่วยงานพิจารณาประสานความร่วมมือบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายและมีข้อมูลของแหล่งจำหน่ายสินค้าหรือช่องทางการตลาด ที่จะสามารถแนะนําหรือสนับสน,นุนช่องทางการตลาดให้ตับผู้ขายนการสุกอาชีพของโครงการได้ค่ะและสุดท้ายกําหนดให้มีการติดตามประเมินผลการดําเนินง,งานโครงการที่ชัดเจนเป็นระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีข้อมูลหรือรายละเอียดที่สะท้อนผลการดําเนินง,งานตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์รวมทั้งเพื่อทราบปัญหาอุปสรรคของผู้รับผิดชอบการดําเนินง,งานโครงการเพื่อนํามาปรับปรุงแก้ไขให้ใหการดําเนินโครงการเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปค่ะ แล้วหลังจากที่เราให้ข้อเสนอแนะไปแล้วเนี่ยทางหน่วยรับตรวจเขายินดีที่จะรับไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงไหมคะเรามีการดําเนินการตรวจสอบอยังไงต่ออีกไหมค่ะทีมตรวจสอบนะคะได้มีการจัดประชุมปิดการตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่และผู้บริหารของหน่วยรับตรวจนะคะ โดยหน่วยงานเองนะคะหน่วยรับตรวจเนี่ยรับข้อเสนอแนะของสตงไปดําเนินการเพื่อปรับปรุงการดําเนินงานโครงการหรือแนวทางการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวกับการฝึกอาชีพในระยะต่อไปเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลกับประชาชนมากขึ้นนะคะโดยในเบื้องต้นเองนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมีการวางแผนเพื่อพิจารณานํารายละเอียดตามข้อเสนอแนะของสตงไปเป็นแนวทางในการดําเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอาชีพเพื่อสร้างรายได้ในเรื่องสาคัญเช่น การกําหนดตัวชี้วัดตามวัตถุประสงค์และการกําหนดตัวชี้วัดเชิงปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้สะท้อนถึงคุณภาพของการจัดหลักสูตรการกําหนดรายละเอียดในการดาเนินงานให้ชัดเจนมากขึ้นการประสานความร่วมมือกับภาคเครือข่ายการจัดกิจกรรมสร้างอาชีพสร้างไรายได้เพื่อหาช่องทางการตลาดและหาแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบอาชีพนะคะรวมทั้งพัฒนาและออกแบบระบบ การติดตามประเมินผลการดําเนินงานนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่หน่วยรับตรวจรับข้อเสนอแนะของเราไปดาเนินการนะคะค่ะสุดท้ายนี่มีอะไรอยากฝากถึงหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนขอกล่าวฝากถึงหน่วยรับตรวจขอให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะมุ่งเน้นให้การดําเนินงานต่างๆเนี่ยหรือการใช้ใจ่ายเงินงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดผลสำลีและเกิดประโยชน์ สูงสุดต่อประชาชนกลุ่มเป้าหมายและขอฝากให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมในการสอดสองดูแลการใช้จ่ายเงินงบประมาณของประเทศหากพบเห็นความเสี่ยงก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับสตงได้ในหลายๆช่องทางเลยนะคะทั้งในส่วนกลางและส่วน,นภาคค่ะค่ะ <c oughs> นี่ก็เป็นเรื่องราวของการตรวจสอบการดําเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะที่ตรวจสอบโดยทางสตงค่ะคุณผู้ฟังคะและสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจําทุกๆวันพรฤหัสบดีในช่วงสามทุ่มถึ3ง3ามทุครึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรของเราคุณกนกวันทักษะวัน,นิช นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษจากสำนักตรวจสอบการดําเนินงานที่2สํานักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะและสามารถติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้ทางวิทยุรัฐสภารวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ทีพีแช n แนลและช่องทางของสตงมีอะไรบ้างคะค่ะในส่วนของช่องทางของสํานักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะก็คือช่องทางผ่าน Facebook Live และ y t u b e c h ช n n e l ค่ะซึ่งก็จะออกอากาศในช่วงเวลาเดียวกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภาค่ะ แล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะวิทยากรของเราคุณกนกวรรณทักษะวน,นิศนะคะคุณวันวิสาโตทีมและนันประพัฒเฉลิมสินทิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์